เห็นนะ
เปิดน้ำทีมอีกแล้วปู
เอ้ย
น้องมาดาเล่นน้ำอีกแล้ว
พ่อเอาน้ำเต็มอ่างเห็น เอาเต็มอ่างเห็นแน่
ปูดาคักคัก บอ ปูสีดา เอาจะเสีย เอาคือเสียไปส่งไก่แท้ ไปถอดรองเท้าไว้ มาส่งน้องมาดา มาดา บ๊ายบายเร็วๆ ทำไอติมให้พ่อกินไอติมอะไรไอติมน้ำโคกเตะ เอาเสียเลย เอามีหอดบักกอก มีหอดน้ำโคกบักกอกไว้ให้น้องมาดา ทำไอติมให้พ่อกิน
หอยน้ำ
เอา
ยายูจั
ปาดแต่แซ่บแท้วะ
ง
ขนมเยอะแยะ แซ่บบ่